อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทนะครับผมที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจากการหาเงินฟรีบนมือถือนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินแบบนี้นะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับผมที่ผมได้ลงคลิปการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับว่าแอปนี้เนี่ยยังจ่ายเงินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันด้วยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรเนาะก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับเปิดรายการที่เงินเข้ามาให้ดูก่อนนะครับผมนี่คือจำนวนเงินนะครับที่เข้ามาล่าสุดนะครับในวันที่สิบสี่นะครับจำนวนสองร้อยบาทนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับฝากกดไลค์ไว้แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมนี่ก็คือแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมมีชื่อว่า CashTube นะครับที่ผมได้ลงรีวิวการถอนเงินไปเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินกันก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับที่ Play Store นะครับเขียนคำว่า CashTube นะครับผมตามชื่อด้านซ้ายมือเลยนะครับแอปนี้นะครับผมเล่นได้แค่ Android นะครับผมแค่ Android เท่านั้นนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้เนาะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะครับผมได้สอนไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับให้เรามากดที่คำว่าอ่าเป็นเจ้าของนะครับผมกดเข้ามาปุ๊บนะครับผมให้เรากดไปที่คะแนนของเราตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดูประวัติการถอนเงินนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของอ่าคะแนนที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็เป็นการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับถอนเงินได้ทั้งหมดสามช่องทางเนาะมี Truemoney Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับประวัติการถอนเงินนะครับกดเข้ามาตรงนี้นะครับผมผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับที่จำนวนสองร้อยบาทนะครับผมเมื่อวันที่สิบสามเดือนเจ็ดนะครับเวลาก็สามทุ่มเจ็ดนาทีนะครับอ่าถอนไปวันที่สิบสามใช่ไหมครับผมได้รับเงินในวันที่สิบสี่นะครับผมวันที่สิบสี่ตอนแปดโมงเช้านะครับผมตามรูปด้านขวามือเลยนะครับจำนวนสองร้อยบาทนะครับผมได้เงินจริงแน่นอนในส่วนของแอป CashTube นะครับผมอ่าโอเคนะครับพอเราดาวน์โหลดแล้วก็สมัครติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนาะสำหรับคนที่อยากจะรับคะแนนโบนัสเพิ่มเติมนะครับผมก็ให้เรานะครับมากดที่เป็นเจ้าของเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการรับโบนัสนะครับผมกดเข้าไปเนาะตรงนี้จะเป็นการป้อน ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับก็คือกรอกของใครก็ได้นะครับสำหรับ ไอ ดี คำเชิญนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี ไอ ดี คำเชิญนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือได้นะครับผมจะขึ้น ไอ ดี คำเชิญไว้ให้เนาะก็ไปใส่เพื่อที่จะรับเงินเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับ เก้าเก้าแปดห้าหนึ่งสอง นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมย้อนกลับมาในส่วนของหน้าแรกนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะครับก็จะทำเงินเกี่ยวกับการ ดูวิดีโอนะครับซึ่งคลิปวิดีโอเนี่ยก็เป็นวิดีโอที่อยู่ในส่วนของ YouTube เลยนะครับหรือว่าบน YouTube ก็มีนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนะครับผ่านแอป YouTube โดยตรงเนี่ยมันไม่สามารถทำเงินได้ใช่ไหมครับผมนอกจากคนที่เป็นเจ้าของช่อง หรือว่าเจ้าของคลิปวิดีโอที่เขาจะได้รับเงินนะครับถ้าเรานะครับดูคลิปวิดีโอผ่านแอป U อ่า CashTube ตัวนี้นะครับคุณสามารถเก็บคะแนนนะครับนำคะแนนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet ได้ด้วยนั่นเองนะครับวิธีการทำอย่างไรนะครับก็คือให้เรากดมาที่หน้าวิดีโอนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยในหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีเหรียญนะครับเป็นเหรียญคะแนนนะเราสามารถกดรับคะแนนตรงนี้ได้นะครับผมกดเข้าไปเลยพอเรากดมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับแบบนี้นะครับให้เรานะครับกดรับคูณสองก็ได้หรือว่าจะทำการกากบาทปิดไปก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่คือการรับคะแนนนะครับนะครับเราก็กดดูต่อได้เลยนะนี่ครับผมกดรับต่อได้เลยนะครับผมผมจะไม่ดูคูณสองนะครับเพราะว่าคูณสองเนี่ยมันจะเป็นการดูโฆษณาเนาะผมไม่อยากรอโฆษณานะครับผมจะกากบาทปิดเลยนะครับที่เหลือเนี่ยมันจะขึ้นนะครับผมเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับในการรับครั้งถัดไปนะครับต่อไปนะครับผมก็ให้เรานะครับทำการเลือกหัวข้อนะครับว่าเราเนี่ยจะดูคลิปวิดีโอเนี่ยผ่านช่องทางไหนนะครับก็ทั้งหมดนะครับยานยนต์นะครับพาหนะเนาะเพลงเกมนะครับผมหรือว่าบันเทิงนะครับถ้าใครชอบดูเกมนะครับเราก็มากดหมวดเกมนะครับแล้วเราก็เข้าไปดูเกมได้หรือใครอยากจะฟังเพลงเพลินๆนะครับอยากจะเปิดฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับให้มันเล่นไปเรื่อยๆก็สามารถเลือกหมวดเพลงก็ได้เนาะอันนี้ผมชอบฟังหมวดเพลงนะครับเพราะว่ามันสามารถเลือกเพลงที่มีความยาวหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นไปเลยก็ได้นะครับผมอ่าเราสามารถเลือกหาได้เนาะบางอันเนี่ยมันก็เป็นคลิปที่ยาวมากนะครับผมอย่างเช่นสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นคลิปทั่วไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับอันนี้ผมชอบดูเนาะวิธีการนะครับอ่ะกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดตรงชื่อคลิปนะมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับอ่ะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็รอมันเล่นนะครับผมรอให้มันโหลดก่อนนะครับผมถ้ามันเล่นแล้วเนี่ยมันจะขึ้นนะครับผมอ่ามันจะวิ่งเหมือนกับคลิปวิดีโอทั่วไปที่อยู่บน YouTube เลยนะมันอาจจะโหลดช้าตามเครื่องของเรานะครับผมอ่าโอเคนะครับผมยกตัวอย่างเป็นคลิปวิดีโอนี้แล้วกันเนาะอันนี้เป็นคลิปของคนไทยนะครับคลิปของคนไทยเนี่ยมันจะโหลดเร็วนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นคลิปของต่างประเทศอาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะโหลดนะครับผมอันนี้ผมกดเข้ามาแล้วนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยวิธีการนะครับที่เราจะได้รับคะแนนเนี่ยได้อย่างไรนะครับซึ่งการดูคลิปวิดีโอนะครับผมมันจะเป็นการรับกล่องหรือว่ารับหีบตรงนี้นะครับเป็นการเก็บสะสมหีบนะครับผมพอเราเก็บสะสมกล่องหรือว่าหีบตรงนี้ได้เยอะแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปเปิดเพื่อที่จะเก็บคะแนนหรือว่ารับคะแนนได้นะครับผมสังเกตนะครับมันจะมีขีดนะครับที่มันวิ่งอยู่นะครับถ้าขีดนี้เต็มนะครับผมขีดเต็มวงกลมแล้วเนี่ยเราจะได้รับหนึ่งกล่องนะครับซึ่งผมก็ดูแล้วก็เก็บสะสมกล่องมาได้ที่ห้าสิบสี่กล่องแล้วนะครับก็เป็นการเปิดคลิปที่มันยาวๆนะครับเปิดทิ้งไว้เลยนะครับแล้วผมก็ไปเล่นเกมไปทำอย่างอื่นนะครับผมอันนี้นะครับผมก็ได้เป็นที่ห้าสิบห้ากล่องแล้วนะครับผมก็จะเปิดคลิปไว้แบบนี้นะครับผมแล้วผมก็ไปเล่นเกมอีกหนึ่งอย่างนะครับคือเล่นบนมือถือเนาะหรือว่าจะเล่นบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะถ้าใครมีคอมก็ไปเล่นเกมแล้วเราก็ใช้มือถือเครื่องที่เราทำเนี่ยเปิดทิ้งไว้ฟังเพลงอะไรประมาณนี้เปิดทิ้งไว้เลยนะครับนี่คือวิธีการเล่นนะครับจากการดูคลิปวิดีโอนะครับผมแค่นี้เลยนะครับในส่วนของการดูคลิปวิดีโอเนาะต่อไปนะครับผมเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจต่ ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการเปิดหีบหรือว่าเปิดกล่องที่เราได้รับจากการดูคลิปวิดีโอมาด้วยนะครับให้เรากดเข้าไปนะครับแล้วเราก็มาเปิดรับคะแนนนะครับผมนะครับคะแนนเนี่ยก็มันจะทำการสุ่มคะแนนให้เรานะครับซึ่งมันไม่ได้เท่ากันทุกกล่องนะครับผมมันจะทำการสุ่มให้เราเนาะเราก็กดเปิดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆถ้าเรามีคะแนนเยอะเราก็กดเปิดเก็บคะแนนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมทำได้ทุกวันนะครับนี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการทำภารกิจตรงนี้เนาะต่อไปนะครับผมกล่องนะครับที่เป็นถุงสีแดงนะครับอันตรงกลางนะครับตรงนี้เราก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันเนาะตรงนี้เนี่ยมันจะทำได้ทุกวันนะครับวันละหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่ามันมีระยะเวลานะครับอยู่ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมอ่ากดเริ่มเลยนะครับเริ่มบทใหม่เนาะกดเข้าไปปุ๊บนะครับนะครับมีเหรียญให้เก็บมากมายนะครับกดรับทันทีสุขสันต์นะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญนะครับผมอ่าเราก็กดรับทันทีนะครับเป็นเงินก็ประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับผมสามสิบกว่าบาทเนาะนี่ครับจะมีคะแนนขึ้นตรงนี้นะครับผมอ่าเราสามารถรับคะแนนได้เนาะระยะเวลานะครับผมมีเวลาอยู่ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวิธีการทำนะกดจับรางวัลตรงนี้กดได้สามครั้งนะครับกดได้สามครั้งเนาะเป็นการหาคะแนนนะครับผมหนึ่งร้อยหกคะแนนนะครับถ้าเราหาครบแล้วเนี่ยเราจะกดรับคะแนนได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนเลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะทำให้ครบหนึ่งร้อยเหรียญตรงนี้เนี่ยหนึ่งร้อยคะแนนตรงนี้นะครับเราจะต้องไปชวนเพื่อนให้มาช่วยเราเนาะเราไม่สามารถทำเองได้จนจบภารกิจนะครับเพราะว่าเขาจะให้เราเนี่ยไปแนะนำเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคนะครับนี่ก็หมุนครั้งที่สามนะครับผมได้มาที่ห้าสิบห้าเหรียญนะกากบาทปิดไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารอดูว่าเหลืออีกกี่คะแนนนะครับประมาณนี้นะครับผมถ้าของใครขึ้นแบบนี้นะครับมันแนะนำให้เราเข้าไปเล่นหรือว่าไปดาวน์โหลดอะไรต่างๆนะครับก็ควรที่จะดูให้ดีก่อนว่ามันเป็นเว็บพนันหรือเปล่านะควรที่จะดูให้ดีก่อนนะครับนี่ครับผมเหลืออีกแค่ยี่สิบสามเหรียญนะครับผมถึงผมจะได้รับเครดิตนะครับผมอันนี้จะหมดเวลานะครับอีกยี่สิบสามชั่วโมงเนาะวิธีการก็คือให้เรากดชวนเพื่อนนะครับกดเข้าไปพอเรากดมาแล้วเนี่ยให้เราคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์หรือว่าไปเชิญเพื่อนต่อนะครับเมื่อเพื่อนติดตั้งนะครับผมนี่ครับติดตั้งนะครับช่วยฉันนะครับคุณจะได้รับแพ็กเกจโบนัสนะครับช่วยเหลือเนาะผู้ใช้ใหม่จะได้รับแพ็กเกจของขวัญเหรียญมานะครับเป็นผู้ใหม่นะครับสี่นะครับเหรียญสามารถโอนเข้าบัญชีโดยตรงและแปลงเป็นเงินสดได้นะครับผมนี่ครับตามนี้เลยนะครับเราสามารถคัดลอกเนื้อหาเนี่ยไปเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับไปก็เป็นประวัติรางวัลนะครับที่คนอื่นเขาได้รับเหรียญนะครับผมเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้มีกฎกติกานะครับเราสามารถมาอ่านหัวข้อหรือว่ามาอ่านกฎตรงนี้ได้นะครับผมเพิ่มเติมได้สำหรับภารกิจอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปทำได้เลยนะครับทำไม่ยากนะครับผมทำง่ายมากนะครับเรามาดูที่การถอนเงินอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะในส่วนของการถอนเงินเนี่ยบางคนอาจไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมผมมียอดเงินตรงนี้ขึ้นครบละสองร้อยบาทนะครับผมเพราะว่ารายการถอนเงินตรงนี้มันสองร้อยบาทเนาะเรามากดถอนปุ๊บแล้วทำไมมันถอนเงินไม่ได้นะทั้งๆที่เรามียอดเงินครบแล้วนะครับควรที่จะดูตรงคะแนนนะการถอนเงินสองร้อยบาทเนี่ยคุณจะต้องมีคะแนนหนึ่งล้านคะแนนใช่ไหมครับหนึ่งล้านคะแนนนะครับยอดเงินเนี่ยครบแล้วสองร้อยนะครับแต่คะแนนเนี่ยของเรายังไม่ครบนะครับผมดูดีๆนะคะแนนของผมเนี่ยยังไม่ครบนะครับ เก้าแสนหกหมื่น นเก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะครับซึ่งมันยังไม่ครบ หนึ่ง ล้านคะแนนนะครับมันเลยไม่สามารถถอนได้นั่นเองนะครับผมก็ดูให้ดีก่อนนะครับการถอนเงิน สิบ บาทนะครับผมคุณมี ห้าหมื่น คะแนนก็จริงนะครับแต่ถ้าคุณมีคูปองตรงนี้ไม่เพียงพอนะครับคุณก็จะไม่สามารถถอนเงินได้เหมือนกันนะครับคุณจะต้องมีคูปองให้เพียงพอก่อนเนาะสำหรับการถอนเงิน สิบ บาทขั้นต่ำนะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากใช้คูปองนะครับคุณจะต้องเก็บคะแนนให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดเลยนะครับสองร้อย สี่ร้อย เก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับถึงจะทำการถอนเงินได้นั่นเองนะครับสำหรับ PayPal นะครับไม่ต้องมีคูปองนะมีคะแนนครบแล้วเราก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับผมสำหรับการถอนเงินแปดดอลลาร์นะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น คะแนนนะครับยี่สิบ ดอลลาร์ก็คือสามล้านสี่แสนคะแนนนะครับสี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยหกล้านแปดแสนคะแนนนะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนาะเติมเงินมือถือนะครับสามร้อยบาทขั้นต่ำเนาะแล้วก็เป็นในส่วนของการเติมห้าร้อยบาทสูงสุดนะครับประมาณนี้นะครับผมจะเน้นเป็นการถอนเข้า True Money Wallet ซะส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนเนาะใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ